ร่วมส่งเสริมสุขภาวะคนไทยโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพมีหมาป่ากำลังนั่งกินอาหารอยู่ใต้ต้นไม้อันนี้ตัวอะไรคะหมาป่าเวลากินอาหารหมาป่าต้องค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากินแบบมมาอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนหมาป่าตัวนี้สิ่งที่เราทำนะคะมันไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเรามาทำด้วยใจ แล้วสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยให้อาการเด็กป่วยนี่หายจากอาการที่เขาป่วยได้มันอาจจะช่วยให้น้องๆเขาได้ลืมความเจ็บปวดไปช่วขณะอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็อาจจะทําให้เกิดรอยยิ้มและก็เป็นกําลังใจที่ดีให้กับน้องนะคะพยักหน้าให้พี่สองก็ยังดียิ้มให้ชนิดก็ยังดีโอเคแล้วพี่สองก็ชื่นใจแล้วเนาะตั้งแต่แรกที่เข้ามารู้สึก วิวว่าเอ๊ะทำไมน้องเขาอายุแค่สามขวบสี่ขวบทำไมถึง้มาอยู่ที่โรงพยาบาลคือเด็กบางคนเขาจะมันอยู่ที่นี่นานเวลาเรามาแต่ละครั้งเด็กเขาจะเหมือนจะรอเราพอเรามาถึงเขาจะดีใจบอกพี่มาแล้วเหรออะไรอี้เหมือนเขารอคอย การได้เข้ามาดูแลเด็กป่วยของน้องๆกลุ่มอาสาสมัครจากมูลนิธิกระจกเงาภายในสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีถือเป็นมิติใหม่ของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในสังคมนะคะซึ่งมีส่วนช่วยให้สุขภาวะของเด็กที่เจ็บป่วยและของผู้ปกครองดีขึ้นจากความเครียดความว้าเหวและความวิตกกังวลค่ะ เรามีมูลนิธิหลายมูลนิธินะคะที่เข้ามานะคะรวมทั้งเป็นอาสาสมัครอาสาสมัครที่เป็นนักเรียนอาสาสมัครที่เป็นนักศึกษาเป็นนักศ,าศาึกษาพยาบาลเป็นนักศึกษาแพทย์มีมูลนิธิกระจกเงาที่อาสาสมัครเข้ามาทํากิจกรรมสําหรับเด็กโดยหวังว่าเขาจะช่วยจัดกิจกรรมให้เพื่อทําให้เด็กเนี่ยได้มีเวลาผ่อนคลายแล้วนึกถึงภาพเด็กที่ไม่สบายแล้วมาติดอยู่ในโรงพยาบาลนะคะเฝ้ารอการทําแผลหรือเฝ้ารอการรักษาที่เจ็บปวดนะคะ การรอเนี่ยมันเป็นเวลาที่นานแต่เขามีกิจกรรมทําทําให้เขามีความรู้มากขึ้นทําให้เขามีทักษะมากขึ้นทําให้เขามีเพื่อนมากขึ้นทําให้เขาได้ระบายความรู้สึกที่เขาเจ็บปวดไม่พอใจออกไปอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเด็กกิจกรรมที่จัดขึ้นสําหรับเด็กที่เจ็บป่วยมีหลากหลายชนิดนะคะขึ้นอยู่กับความต้องการและความสนใจของเด็กๆค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมศิลปะ การเล่านิทานการเล่นของเล่นเพื่อเสริมทักษะหรือแม้กระทั่งงานประดิษฐ์คือกิจกรรมที่ทําทุกอย่างเนะคะเราจะเน้นที่ทําง่ายๆแล้วก็มีความสุขได้เร็วแล้วก็เด็กๆสามารถผ่อนคลายผู้ปกครองสามารถผ่อนคลายเนี่ยค่ะแล้วก็ในห้องสถานาการณ์เนี่ยก็คือจะเปิดสําหรับเด็กที่สามารถลงจากเตียงได้ เด็กที่ลงจากเตียงไม่ได้เนี่ยค่ะเราก็จะมีอาสาสมัครเข้าไปทํากิจกรรมตามเตียงคือนํากิจกรรมมาไปเสนอให้กับเด็กว่าเด็ก,ดกสนใจทําอะไรคือเด็กสนใจในด้านไหนเราก็จะนากิจกรรมนี้ไปเสนอให้กับเด็กะค่ะ และนอกจากจะมีอาสาสมัครจากบุคคลภายนอกที่เข้ามาช่วยสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับเด็กที่เจ็บป่วยภายในสถาบันสุขภาพเด็กแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ของสถาบันเองก็มีกิจกรรมสร้างสุขให้กับครอบครัวของผู้ป่วยด้วยเช่นกันค่ะภายใต้โครงการที่เรียกว่าโครงการแบ่งปันความสุขซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของเจ้าหน้าที่สถาบันที่เกิดเดือนเดียวกันมาจัดก,กิจกรรมที่หลากหลายอย่างเช่นการจัดหาอาหารสุขภาพ เพื่อแจกจ่ายให้กับเด็กป่วยและผู้ปกครองที่มารอรับการรักษานะคะหรือแม้กระทั่งโครงการช่วยเหลือเด็กป่วยที่ใกล้ตายเราก็จะมีโครงการสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะแล้วก็ครอบครัวที่แพทย์ตัดสินว่าอันนี้เขาจะใช้ชีวิตอยู่ไม่นานในการช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยเราจะมีกองทุนให้นะคะ จัดกองทุนให้สําหรับที่จะพาเด็กไปทําในสิ่งที่เด็กอยากได้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตนะคะโดยที่ใช้เงินของกองทุนนี้ถ้าเผื่อผู้มีจิตศรัทธาน,นะคะอยากจะช่วยเหลือกิจกรรมดีๆเล็กๆของในโรงสถาบันสุขภาพเด็กนะคะก็สามารถบริจาคได้การก้าวเข้ามาเป็นอาสาสมัครด้วยใจของกลุ่มคนต่างๆช่วยเพิ่มทักษะในการดำเนินชีวิต และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในสังคมท้ายที่สุดความสุขที่เกิดจากการเป็นผู้ให้จะส่งผลไปถึงเด็กที่เจ็บป่วยและครอบครัวทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีตามไปด้วย